สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกคนมาสรุปนะครับผม patch อัปเดต Official นะครับผมไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ผมจะขอเก็บแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะว่าเขามีการอัปเดตอะไรบ้างและเขาก็จะแจกอะไรบ้างตามนั้นตามนี้เลยนะ เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูสดของผมด้วยกันแบบเรียลไทม์ไปเลยนะครับ
이것도 사과의 마음으로
อ่ะขอจะปิดเสียงนะอ่ะเพลงขึ้นด้วย เพลงขึ้นด้วย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะแจกวันนี้อีกประมาณชั่วโมงนะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ อ่ะ ก็ดูว่ามีอะไรบ้าง เอ่อ โอเค คิว แอนด์ เอ แล้วก็มีเรื่องของการบอกกิจกรรมด้วยว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นเข้ามา อ่ะ อันดับแรกเลยคือ เดี๋ยวพาทุกคนดูกัน
정말 열심히 논의를 했고 빠르게 개발을 진행하고 있는데요. 어떤 방식으로 저희가 개발을 하고 있는지
มีภาษาอังกฤษเหรอ
이어 서 설명 한번 부탁드리, 부탁드릴게요.
네, 제가 설명드리겠습니다.
เออประมาณแยกออฟนะอันนี้
장 비 성장 개선 텐데 보시는 거 선택할 수 있습니다.
อ๋อ
어, 강화 레벨은 유지되 고 모든 서브 옵션이 랜덤으로 재분배됩니다.
ไม่ใช่แยกออฟ อ๋อ เราสามารถดูได้ว่าเราจะเอาออฟอันนี้ไหมเช่น เพื่อนๆได้อันเก่ามาใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าอยากแทนอันเก่าก็สามารถแทนได้ อันนี้มันเหมือนการรีเซ็ตซะมากกว่านะ เราก็แบบ เออสมมติว่าถ้าตีอันนี้แล้ว อ่ะ แบบไม่ถูกใจและตีใหม่ ยังไม่ถูกใจอีกก็สามารถกด reset off ได้นะครับ ถามว่ามันช่วยเยอะไหม มันก็ไม่ช่วยเยอะขนาดนั้นนะสำหรับผมอะก็คือมันเป็นการแบบเหมือนใช้เงินฟรีอะครับ แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำ
그리고 재분배 전과 후 둘 중
อ่ะ รีออฟทิ้ง
장비 할 때 그 강화에 소모된
อ่ะ
골드는 환원되지 않으니까요. 이 점 유의해서 초기화됩 니다.
อ๋อ
장비를 어, 획득하셨을 때와 동일하게 초기화됩니다. 다만 강화에 소모된 골드는
ก็คือไม่ถูกใจรีทิ้งได้เลย
환원되지 않으니까요.
เนี่ยครับ หายไปเลย ก็คือไม่ต่างอะไรจากที่เราใช้เงินฟรี
동일하게
เนี่ยเพื่อนๆเห็นเห็นเงินปะเงินไม่ได้คืนด้วยนะ
초기화됩니다.
เนี่ยเงินไม่ได้คืนด้วย
다만 강화에 소모된 골드는 환원되지 않으 니까요.
เนี่ยครับ
이 점 유의해서 사용하셔야 합니다.
โอเค ก็เหมือนกับการที่เอ่อถ้าเราไม่ถูกใจก็แค่ ให้ทรัพยากรคืนไป แต่ว่าเราจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยประมาณนั้นครับ อ่า
하는 부분이었는데요.
เอออันนี้จะเป็นเรื่องของการ
저희가
preset นะครับ อ่า preset ของสวมใส่อันนี้ผมอยากให้มีมาสักพักแล้วแหละ จริงๆมันมีมาแล้วแต่ว่ามันแค่ไม่พอเฉย แต่มาแล้วก็ถือว่าโอเคครับ
이번에 장비 preset 개수를 기존 열다섯 개에서 서른 개로 확장하게 됩니다. 그리고 착 용하는
อ่ะ เราถูกใจไหนก็ตามมันเลยครับ อ่ะ
장비
ตีปราสาทลุยกิวอะไรแบบนี้มีเซตแยกให้พร้อมครับ อืม
가 어, 기본과 길드전 방어에서 다 르게 착용되어 있는 걸 보실 수 있 는데요.
เซตเข้าเป้า เซตโจม
이와 같이 완전히 장비가 분리됩니다.
<coughs>
이 길드전이나 총력전 외에도 레벨 저장이 필요하다고 판단되는 콘텐츠는 순차적으로 확장해 나가겠습니다.
ประมาณนี้ ครับ อ่า มีบอกว่าลงไหนอะไรยังไงอ่ะ
께서
เออ pricing
의견 주신 다양한 편의성 강화도 빠르게 준비를 하고 있습니다.
โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปโดยรวมให้หมดเลยนะ
부터
번째로는 길드전 연습 모드입니다. 영상에 보신 방어팀을
อ่ะ
이제 길드전에 배치된 아군 팀의
อ๋อ ระบบซ้อม
방어팀을 상대로 공...
อ๋อ อันนี้เป็นระบบซ้อมกิลครับผม อ่ะ เช่น
이제 길드전에 배치된 아군
อันนี้ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเออ ถ้าอยากเจอบ้านแข็งๆอ่ะ เช่นฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจัดมาวางได้นะ ประมาณนั้น
방어팀을 상대로
อันนี้ซ้อมกับ เพื่อน
공격을 연습할 수 있습니다. 그리고 내가 보유한 영웅을 직접 공격과
แล้วก็ไปคัดลอกมาแล้วก็วาง อ่า สุ่มได้ เมื่อเป็นการซ้อมตีกิวครับผม เช่น ถ้าเรากลัววืดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการแบบเออ มาอุ่นเครื่องก่อนว่าเรามีโอกาสพลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า สมมติว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวละครระดับ เออ เรื่องการกันบ้านที่แบบโหดมาก เช่นบ้านคายอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีทีมอย่าง เออยอนฮีที่ speed สูง ลองมา test อันนี้ได้ก็ test ได้ครับ ประมาณนั้นครับ อ่ะ มันเหมือนเป็นการซ้อมก่อนลุยจริงอ่ะ ประมาณนั้น
방어에 배치해서 전투를 연습할 수 있습니다. 다만 위에서
อ่ะ
불 거의 힘들.
โอเค ประมาณนี้
몇인지
โอเค
그리고 라운드
แล้วก็จะมีบอกด้วยว่า เออ แพ้ชนะมากแค่ไหน แล้วก็มีเรื่องของ เออ เปอร์เซ็นต์ด้วยว่ากิลเนี้ยเรามีโอกาสชนะมากแค่ไหนก็ตาม มามีขึ้นเลยครับหลังจากนี้นะ แล้วก็มีดาบที่เหลือด้วย แล้วก็มีเลขบอกด้วยว่าคุณตีไปเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ครับ อ่า คือมันเหมือนการแฉเออ คุณตีกิลหรือเปล่าประมาณเนี้ย
별 개인
ประมาณว่ามีคนอู้ไหมครับ อืม
승패 등 다양한 정보가 표시되고 할 수 있습니다. 목표 영웅이 나올 때까지 자동으로 예측이 진행됩니다. 이게 편의를 위해 넣은 기능인데요.
อ๋อ
이게 주의해서 사용하고 진행했을 때 선택할 수 있습니다.
โอเค อันนี้มันคือการเลือกนะครับผม เหมือนหน้าหน้าตู้ตัวละครถาวรนะครับผม ตัวตู้นะ นั่นแหละ ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกดอันนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย
목표 영웅이 나올 때까지 자동으로 예측이 진행됩니다.
อ่ะ คลิกปุ๊บ กดเลือกสามตัว และตัวที่เหลือต้องเลือกอีกสองตัวขั้นต่ำ
편의를 위해 넣은 기능인데요. 이게 영웅을 선택하시고 진행했을 때
อ่ะ ปุ๊บ และกด
자칫 한 번에 너무 많은 골드가 소모될 수 있기 때문에 꼭 주의해서
โอเค อ่ะ มันจะมีโอกาสได้ตัวละครที่ตรงเรท
사용 부탁드립니다.
อ่ะ มีโอกาสเห็นปะ เมื่อกี้เขาเลือกเอลิเซียมา ซึ่งถามถูกใจยัง ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถกดรีต่อได้ประมาณนั้นครับ
다음은 있는지 참여 횟수가 표시됩니다. 이를 통해서 길드원들의 참여도를 좀 더 쉽게 확인할 수
เออ อันนี้ เหมือน เป็นแต้มบอกว่า เออ คุณดองแต้มไว้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ สมมุติว่า อันเนี้ยคุณมีสองดาบ อ่ะ แบบมีสองดาบและยังไม่ได้ตี มันก็จะขึ้นเลยว่าคุณตีไปเท่าไหร่แล้ว หรือว่ายังไม่ตีอะไรประมาณนี้ครับ
됩니다.
มีบอกแล้ว
이건 좀 소소한데 네, 바로 넘어가도록 그럼 어
โอเค อันนี้ผมจะสรุปให้ว่า เออ quest ไม่เชิง quest ครับผม อันนี้เหมือนแบบเป็นการรับของรางวัลครับผม เออทุกๆเจ็ดชั่วโมงป่ะครับ ไอ้นี่มันจะรีให้ร้านค้าอลิสนะครับ อ่า ปกติแล้วเนี่ย การที่เราซื้อเนี่ย มันจะซื้อได้แค่ทีละอย่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ เออเข้ามาที่ร้านค้าอลิสแบบกดเลือกของรางวัลไว้ว่าเออฉันจะเลือกอันนี้นะ เช่นเลือกตั๋วกาชา เลือกดาบดาบตี arena หรือว่าเลือก เออตั๋วเรียกอัศวินอะไรแบบเนี้ยครับ อ่าหรือว่าเรียกไข่อะไรมาเนี้ย ก็ติ๊กไว้เลยครับ พอมันรีมาให้ ก็สามารถกดรับได้ทีเดียวเลยประมาณนั้น อ่า
구매하고자 하는 물품을 선택해 놓으 면 저장이 되어서
เนี่ยครับติ๊กไว้ ตึ๊บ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 
이 제 지속적으로 일괄 구매할 수 있게 됩니다.
อ่าต้องติ๊กหมดเลย
네,반 복적으 로 매일매일 구매하셨던 것들의 불편함을 알고 있는데요. 이 부분을 조금이나마 해 소할 수 있을 것으로 기대하고 있습니다.
อ่ะติ๊กหมดปุ๊บ ruby จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะ
이게 어떻게 보면
แต่สำหรับผมไม่ติ๊ก ruby เพราะ ruby มันสำคัญมาก
굉장히 작은 기능인 데 매
อ่ะ ตอนบริกลับมาปุ๊บ ทุกคนกดรับแบบสบายๆเลย
일마다 이 회씩 그
เนี่ยครับ อ่า โดยที่เราไม่ต้องแบบมากดทีละอันแล้ว
상점의 상
ถือว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะมาก
들이 갱신되는 거를 구매하는 게 불편했는데, 그러니까
เอ่อ อันนี้จะเป็นระบบแชทกิลนะครับผม
원하시 는 채 널로 해서 대화를 나누실 수 있습니다. 이로써 그 커뮤니케이션이 좀 더 활 발해지길 기대하고 있습니다.
อ่ะ เซิร์ฟสาม
이게 채팅도 서버가 나뉘다 보니까 모 든 정순위를
อ่ะ ระบบแชทกิลเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเออเราอยากไปแชทที่โลกไหนดีกว่าอ่ะมันจะมีประมาณสูงสุดน่าจะเก้าสิบเก้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะสมมติว่าถ้าไป channel เก้า เก้าสิบเก้าก็ไปทักทายเพื่อนๆได้ถ้าอยู่นะส่วนมากผมก็จะอยู่ประมาณเซิร์ฟหกแหละผมไม่ได้ไปไหนไกลนะบอกไว้ก่อน
조정해서 빠르게 준비 중인 사항들과 일 나 왔냐 이렇 게 주시는 분이 많은 것 같아요.
อ่ะ เซิร์ฟสาม
저희가 왜 투장입니다.
เอ่ออันนี้เหมือนเขาเรียกว่าผม arena arena ผมอ่ะก็คือสำหรับคนที่อยู่แต้มสูงๆอ่ะย้ำน่าจะประมาณเอ่อพุก top ห้า top ร้อยหรือว่า top ห้าร้อยขึ้นไปนะครับถึงจะได้เจอกันนะผมว่ามีสิทธิ์เหมือนกันเผลอๆเป็น top ห้าสิบด้วยที่จะเปลี่ยนเป็นสภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้นะมันเหมือนแก๊งสวรรค์ตีกันนะประมาณนั้นครับอ่ะก็คือจะเจอแค่ห้าสิบคนอันนี้ผมเดานะครับมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นอ่ะแต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่แบบเออระดับสูงๆก็จะอยู่แค่ระดับล่างกันไปนะคือการสู้แบบพื้นที่แบบโลกลากแบบเนี้ยที่พวกเราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะแต่ถ้าขึ้นไปบนๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนพื้นที่สู้ซึ่งมันจะสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะ
각 서버별 최강자분들께서 누가 더 다음은 장신구와 관련된 부분은
โอเคอันนี้จะเป็นการนะครับผมเออคนที่ดองประดับสี่ดาวไว้นะครับถือว่านี่โอกาสของคุณมาแล้วนะครับผมเช่นเพื่อนๆมองว่าเออฉันมีประดับแบบสี่ดาวเยอะมากเลยเนี่ยฉันจะเอาไปย่อยก็เสียดายฉันจะเอาไปทิ้งก็เสียดายอยากจะเอาไปให้ใครสักคนหนึ่งก็ไม่อยากให้ประมาณนี้แหละครับ dev เกมนี้ก็เลยมีการนะครับผมทำระบบ craft มาให้ แต่ทรัพยากรที่เพื่อนๆฟาร์มมาได้เนี่ย ถ้ายังไม่ได้กดย่อยไปก่อนนะ หรือว่าเอาไปให้ใครอ่ะ ก็นี่แหละครับ เอามาแลกได้เพื่ออัพเป็น สี่ ดาว อัพเป็น ห้า ดาว ห้า ดาว อัพเป็น หก ดาวครับผมสูงสุดนะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่เพื่อนๆจะทำประดับ หก ดาวได้มากขึ้นแล้ว น่าจะรีหรือว่าน่าจะให้ได้แค่รอบละเดือนละครั้งนะ ไม่ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับสำหรับประดับอันนี้นะ ผมว่าไม่น่าจะให้ได้แค่ ไม่ได้จำกัด มันน่าจะมีจำกัดให้ เช่น สักอาทิตย์ละครั้งแล้วกัน อ่ะ ถือว่ากำลังดีครับ ไม่ได้โกงจนเกินไป อืม ถือว่าดีครับผม ชอบ
저희도 정말 많은 고민을 하고 있는 사항 중 하나인데요. 이번에 획득 난이도를 조금이나마 낮출 수 있는
어, 총력전 개선 사항입니다. 먼저 총전 관련인데요.
เอ่ อ อันนี้จะเป็นเหรียญตราใหม่นะทุกคน อ่า เหรียญตราใหม่ เดี๋ยวดูว่ามันหาจากไหนได้ เดี๋ยวขอดูก่อน
많은 유저 여러분께서 육성 전설 장신구를 목표로
อ๋อ
해드리겠습니다.
전에
총력전은
โอเค เหรียญนี้นะครับผม ได้จากการจบ Arena เออเบ็ดเสร็จ
개선
보상을 보시면 그 백일 등부터 이 퍼센트 의 구간에
อ่าซึ่งเบ็ด เบ็ดเสร็จเนี่ย ต้องจบประมาณ เออสอง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือว่าสองหน่วยเท่านั้นแหละ ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะจบได้กันอยู่นะ ก็ถ้าจบต่ำกว่านั้น ก็อาจจะได้ของน้อยกว่าเดิม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามัน drop จากไหนได้บ้าง นอกจากจบเบ็ดเสร็จนะครับ อืม
너무 많은 분들이 몰려 계시는 걸 알고 있어요. 그래서 그 부분에 랭킹 경쟁의 의미가 덜하다는 유저분들의 피드백도 있었고요.
โอเคประมาณนี้แล้วกัน
그래서 이에 따라 서
추가될 예정인데 요.
เออ นี่ก็จะเป็นคอสก้านะครับผม คอสก้าหาร
기존이랑 좀 달라요.
เอมิเลีย แล้วก็จะเป็นคอสนะครับผม เออ คางูระกับมิโฮะนะ แจ่มว้าว
저희 팀장님은 사성이나 오성 외형으로 변경할 수 있도록
อันนี้เหมือนจะเป็นคอสนะครับผม คอสห้าดาว
네, 이 게 원작에서도
สามารถใช้เออ
던 기능이 라서
ได้นะครับ
저 도 내심 필요하다고 생각하고 있었는데 이번 기회에 넣을 수 있게
โอเค
네, 그 화-
อันนี้ตัวละครที่จะได้รับการปรับ patch นี้หรือ patch หน้านะครับผม สองตัวด้วยกันนะ ก็คือกล้าหาญกับ เอ่อ ออรี่ ซึ่งออรี่เนี่ยแทบจะไม่มีพื้นที่เล่นเลย ส่วนไอ้ก้าเนี่ยก็ได้แค่ฟาร์มเท่านั้น ซึ่งเขามีการบอกว่าจะมีการปรับสมดุลให้ก้านั้นใช้งานคอนเทนต์ได้ เอ่อ ประมาณนึงครับ ไม่ได้แบบไปได้หลากหลายนะ ซึ่งก้าตอนนี้ damage มันแรงพอครับ แต่ประเด็นคือการเอา skill แบบที่มันมีเนี่ยของมันนะไม่ได้ดีอะไรไง เช่น เอาตัวรอดไม่มี ไม่มีวอยชิล ไม่มีอมตะ ไม่มีอะไรเลยครับ อ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับไปทางนั้นหรือเปล่า ส่วนออรี่เนี่ยเป็นใบ้ไปเลยนะ ผมก็กะว่านางจะเข้า meta ทีนะครับ ตั้งแต่อยู่มาหรือว่าเข้าเกมของ global มาเนี่ย ผมไม่เคยเห็นนางนั้นเข้า meta เลยแม้แต่นิดเดียว
화면에 보시, 보이시는 것처럼 오를리와 클라 주로 사-
อ่ะ แล้วก็ตัวละครตัวต่อไปที่จะได้รับการปรับก็คือ S S เนี่ยแต่ก่อนได้มาครั้งแรกใช้เยอะมาก แล้วก็พอผ่านมาสักพักหนึ่งคนเขาก็เริ่มใช้กันเยอะพอสมควร แต่มันมีเอ่อตัวละครอย่าง เออเอเชียมานะผมใช้คำว่ามันค่อนข้าง drop ลงไปเยอะมาก เพราะเอเชียมีล้างสถานะ แถมมีเออเรื่องของเรื่องของการล้าง buff ให้เพื่อนด้วย แล้วก็มีเรื่องของลด defense แล้วก็การเอาตัวรอดสูงตอน ซี สอง นะครับ ผมว่าโดยรวมอ่ะสองตัวนี้ใช้ดีทั้งคู่แต่ใช้ใช้ดีต่างกัน แต่ถ้าเอาความเป็นจริงภาพรวมเนี่ย S ใช้ได้ยากกว่ามาก ผมว่า S เนี่ยควรปรับเอ่อเรื่องของการเอาตัวรอดนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นสมดุลน่ะ ส่วนสไปก็ คนเขาแทบไม่ใช้กันเลยครับผม ถ้าไม่ได้อวยจริงหรือว่าไม่ ซี หก อ่ะผมก็ไม่แนะนำไม่ใช้เลยเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะมีการปรับ skill ให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะปรับไปในทิศทางไหนเหมือนกัน
상위권 길드전에 뭐 특정 덱의 카운터 형태로 사용되고 있는 데
อ่ะ อู้โทษที
좀 사용 폭이 좀 좁은, 좁은 것 같아서 좀 더 활약할 수 있도록 그 조정하 고
<laughs> อ่ะ
맞습니다. 직 장이 나왔네
เซอร์ไพรส์
네,
요. 네네.
아, 네. 아, 저도 갖고 싶.
소 개해드리겠습니 다.
ทูสครับผม หนึ่งในแก๊งสวรรค์ น่าจะอันดับสุดท้ายนะครับผม มีประมาณแปดคนปะทูสน่าจะเป็นอันดับแปดเลย ภาคแรกโดนฆ่าตายไป
네, 주리에 이은 두 번째 천상 캐릭터
เออภาคนี้แบบยังดูแบบดูซาดิสนะ แบบยังครองความโรคจิตอยู่เหมือนเดิม ชุดดูเซ็กซี่กว่าเดิมด้วย
트루드입니다.
นี่แหละตัวโหด
저희 공식적
อ่ะผมเล่าให้ฟังหน่อยในเรื่องนะ ทูธเนี่ยเป็นตัวละครที่ไล่จามหัว Seven Knights ภาคแรกเรียงตัวเลยนะ Seven Knights ลุมกันนะสู้ทูธไม่ได้คิดดูแล้วกัน
으로 찐스 짭스 써도 될까요? 채팅으로 이-
อ่ะดูซีกัน
강력 한 영웅으로 디자인
네, 기대
มาดูรอบไหมอ่ะ skill
기대가 됩니다. 스킬 영 상 한번 봐볼까요?
อ่ะมาดูหน่อย โอเค spoil ชัดเจนทรูสโอเค
오,
진짜 원작 느낌 나게 진짜 잘 나온 것 같아요.
โกงจัด
이게 지금 작은 화면으로 보여서
น่าจะสี่เป้า
전체 가 보이지 않았거든요.
มีโปกิเอ้ยบิดีน่าจะห้าป่ะ
그 런데 도 좀 기대가 많이
ห้าเป้า
오,
진짜 원작 느낌 나게 진짜 잘 나온 것 같아요.
이게 지금 작 은 화면으로 보여
อ่ะ โอเค ตัวต่อไป คณะปฏิวัติ
<clears throat> 저희 추가적으로요.
อันดับสาม
트루드와 함 께
อันดับสามเอ้ยเดี๋ยวว่าอันดับสองนะไรอันครับผม
라이언이 출시됩니 다.
ตัวละครนี้ผมจะเปลี่ยนปกนะทุกคน ปก YouTube ผมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้แทนนะ คือผมชอบไอ้ตัวนี้มาก เพราะหนึ่งเลยคือผมเกลียดไอ้ก้าไงภาคแรกอะ่ะ ซึ่งไอ้ก้ามันอยู่นานมากผมรำคาญมันไง จนกระทั่งไอ้ไอ้ไลอันมานี่แหละทำให้ไอ้ก้าตก meta ผมก็เลยแบบเป็น เอฟ ซี ตัวนี้ตลอดไป นี่แหละครับผมคือตัวตนผมคือไรอันนั่นเอง
이것도 설명 부탁드릴게요.
네, 라이언은 공성전 특 디자인된 걸
ด้วยด้วย
한번
네.
ด้วยนะ หมดปะ อันนี้น่าจะห้าเป้า หรือสี่เป้านี่แหละ สี่เป้าห้าเป้า
용 성전에서 쓰이는 영웅으로
ผมจำได้ภาคแรกมันจะคล้ายๆอย่างนี้ครับผม คือมันจะมีอยู่สองท่า ท่ากระโดดเหมือนกัน แต่ท่านี้มันจะกระโดดแบบสับ กับอีกท่านึงคือเป็นท่ากระโดดแล้วไปจิ้มหนึ่งตัวผม
네, 준비 중입니다.네, 이어서 진 행해 주세요.
ถ้าอ้างอิงตามภาคแรกนะ
네.
하 지만
โอเค ตัวละครที่จะได้รับการปรับเพิ่มเติมนะครับผม คือสัตว์เลี้ยงนะ เดลโลน่าจะมีเรื่องของการเออเสริม passive ช่องสองขึ้นไปนะครับผม นอกจากการปรับอัตราคีอาจจะมีการเสริมอะไรเข้าไปก็ได้ บางอย่างที่มัน make sense ส่วนเออดีเชลเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ทางไหน แต่ที่ผมงงเลยคือวินดี้ วินดี้เนี่ย เป็นตัวละครที่เพิ่งมาได้ไม่นานนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม อันนี้ทุกคนบอกกันนะว่าทำไมวินดี้ถึงใช้การไม่ได้ ผมก็บอกว่ามันเป็นอีกตัวนึงที่ดีนะ หรือว่าผมยังไม่มี หรือว่ายังไม่ลองก็เท่านั้นแหละ ก็เลยไม่รู้ข้อมูลตรงนี้มาก เพราะว่าผมเปิดไปประมาณ เออสองร้อยโลนะ ยังไม่ออกเลยวินดี้เนี่ยออกแต่อะไรก็ไม่รู้
처음부터 잘 안 쓰였던 것 같은데,
사용률이.
네, 이게
โอเค นี่คิว
저희 그 리고 이백 일 기념으로는 그 전용 장신구도 준비를 하고 있잖아요.
เอไม่มีอะไรนะครับ
네, 지난번 저희 백 일 때도 장신구를 드 렸었는데
อืม โอเค
할 수 있으면 <laughs>
음.
좋아하시고
네, 줄 이.
คอส
진짜 이거랑 거의
ไปอ่ะ จูริ
오 줄이
네, 줄 이.
สวยชิบหาย แล้วก็พาย
진 짜 이거랑 거의 똑같은 나왔네.
สองตัวปะ
네, 똑같이 나왔어요.
เรเชล
레이첼 진짜 많은 분들이 좋아하실 것 같 아요.
네, 아, 레이첼이 완전 제 취향이네요.
โอเคสองตัวครับผมสามตัว ตัว โอ เซเว่น ไนน์ สอง แล้วก็ตัว เจ็ด เค หนึ่งตัว สวยครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
Custom 어떤가 요?
อ่ะ ส่วนของรางวัลเพื่อนๆน่าจะได้หมดแล้วนะครับ
방 송이
ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ ก็อย่าลืมว่าเออ เกมแจกให้เพื่อนๆเยอะมากนะครับ
네.
อ่ะ เนี่ยครับ ก็สรุปภาพรวมนะครับผม ตั๋ว เอ่อ ตู้กิจกรรม ห้าสิบ ใบสีแดงแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผม อีก ห้าสิบ ใบ แล้วก็กุญแจอีก สิบ คูณสิบ นั่นเองนะ แล้วก็มี เอ่อ สัตว์เลี้ยงตู้พิเศษนะครับผม สีฟ้าอีก สี่สิบ ใบ ก็เท่ากับว่าเกมแจกเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ สายฟรีก็ยิ้มแป้งเลยนะ โอเค ก็เป็นอีกการอัปเดตหนึ่งที่ดีนะครับ เกมนี้ก็ถือว่ามาไกลมากแล้ว ผมก็ไม่คิดว่า dev มันจะใส่ใจขนาดนี้ไง ถ้าพูดถึงประสบการณ์ที่ผมเล่นภาคแรกมาเนี่ย แล้วก็ภาครีโว แล้วก็ภาค Rebirth รวมทั้งหมดเลยนะ ภาคสองด้วย ผมว่าภาคนี้เป็นภาคแรกที่เขาใส่ใจจริงๆนะ คือเราด่าเขาไม่ได้ด้วย คือเขาทำดีจริง ถ้าเอาภาคเก่ามาเนี่ย ผมลืมภาคนั้นให้จะแทบไม่ลงเลยครับ เพราะ dev มันเปลี่ยนกันรุ่นสู่รุ่นไง แต่รอบนี้มันทำดีจนผมแบบไม่คิดว่ามันจะทำจริงๆอ่ะ อ่ะ ก็ถือว่าเราให้โอกาสเกมหน่อยแล้วกันนะ ผมจะเชื่อใจอีกสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมกับคุณกรณ์อ่ะมีความเชื่อว่าเออเหมือนมันจะปรับตัวจริงๆอ่ะ เหมือนมันอยากเข้าหาผู้เล่นจริงๆสักครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะครองสถิติไปนานแค่ไหน แต่ผมก็หวังว่าเกมนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ก็อยู่ไปนานๆแล้วกัน ผมไม่อยากจะด่ามันเยอะ แต่มันทำดีจริงรอบนี้ต้องชมครับผม แต่ก็ปิดคลิปแล้วก็สรุปผลรวมผมว่าเออการอัปเดตแต่ละครั้งมีอะไรบ้างนะอ่ะ ก็มีเรื่องของการปรับ skill แล้วก็ตัวละครตัวใหม่หลายตัวมาก แล้วก็สัตว์เลี้ยงมีการปรับมั่ง แล้วก็กิจกรรมแจกตามตรงตามนี้ แล้วก็มีเรื่องของการเออปรับ อุปกรณ์ด้วยครับ ก็ถือว่าเยอะกันมาก โอเคผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วบ๊ายบายตรงเจอบ๊ายบายครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายเจอบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ real time สุดๆ